สวัสดีครับวันนี้รับเข้าอีกหนึ่งคัน กับ Isuzu มาด้วยการ วิ่งไม่ออก นี่แหละครับก็ยกเกียร์ลง ผ้าคลัตช์ หมด ครับช่างมอสก็กำลังเอาผ้าหวี ออกมาแล้วก็มีน้ำมันรั่ว
ใช้ได้
ฮะ
ยังใช้ได้อยู่
โอ้โหยังเหลืออยู่ เป็นรอยหรือเปล่าล่ะครับ
ไม่เหลือ
เออเกียร์ไฟวิน เป็นรอยทางเกียร์ไฟวินอีก
เปลี่ยนชิ้นได้
สินท้าย ตัวนี้ออยรั่วป่ะเนี่ยเห็นป่ะไฟมาส่องดู โอเค ไฟส่องดูอ๋อออยน้ำมันเครื่อง ออยเครื่องรั่ว ไฟวินก็ต้องเกียร์ โอเคดูสภาพผ้าคลัตช์ เปลี่ยนมาแล้วนี่มอส รถเคยเปลี่ยนมาแล้ว ดูครับผม ไม่เหลือเลยครับเนี่ย เคยเปลี่ยนมาแล้ว โอ้ ของแท้เลยนี่ โอเค ไปถอดไฟวิน ไปดูค่าน้ำมัน มีค่าน้ำมันรั่วด้วยนะครับเนี่ยจุดน้ำมันรั่ว เดี๋ยวแจ้งลูกค้าครับ โอเคครับ ครับก็นี่ครับจุดรั่ว สาเหตุที่รั่วก็คือซีลท้ายเครื่องครับผม นี่เลย ครับเยิ้มเต็ม นี่คราบน้ำมันเยิ้ม แล้วก็มาดูไฟวิน ไฟวินก็เป็นรอยครับนี่เลยนี่ คานข้างล่างก็รั่ว นี่ไฟวินเป็นรอยครับ เพราะว่าคลัตช์หมด ลองเกียร์ เกียร์ไฟวิน โอเคครับ เดี๋ยวถอดซีลท้ายเครื่อง ครับผมข้างในก็ล้างเรียบร้อยให้ ก็ลูกปืน กดเกียร์ก็ใส่เข้าไปแล้วครับตอนนี้ก็ล้างทำความสะอาดเกียร์ให้ใหม่แล้ว ครับก็ ไฟวินก็มาแล้วครับซีลก็เปลี่ยนให้ ซีลท้ายก็พ่นล้างให้แห้งแล้วครับ พ่นให้แห้งเลยนะครับ แล้วเรามาดูไฟวินกัน ก็ส่งเกียร์เรียบร้อย ครับนี่เลย นี่เลยครับ นี่เลยสวยๆครับแล้วก็ผ้าคลัตช์ คัดมาแล้วครับผม หวี ครับ ก็พร้อมประกอบ พาลูกค้ารีบใช้รถครับ โอเคครับเดี๋ยวประกอบครับ กำลังใส่ชุดคลัตช์ครับ แน่นนะตัวนี้ เรียบร้อยครับ ไป ตัด อ่าแน่นแล้วแน่นแล้วแน่นแล้วพอแล้ว เตรียมเกียร์ใส่ โอเคเรียบร้อย โอเคยกเกียร์ใส่ เคลียร์พื้นที่ นะครับก็กำลังจะยกเกียร์ ครับ ครับเกียร์ก็ ยกขึ้นไปที่เรียบร้อย ประกอบเสร็จ ก็เติมน้ำมัน เรียบร้อยแล้วครับ น็อตก็แน่นทุกตัว ไม่มีเหลือ ครับ ก็พ่นล้างให้แห้งเอาแล้วครับ โอเคครับ ลงเลย